คืออยู่กับพี่การแล้วมายรู้สึกว่าเออมันปลอดภัยมันรู้สึกว่ามันมันเป็น safe zone ของเราได้ค่ะเป็นเราสามารถถามและปรึกษาเขาได้ในในทุกๆมิติของชีวิตเลยเพราะด้วยประสบการณ์ที่เขามีมากกว่าเนอะแล้วความเข้าใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อา ใช่ๆ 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 ครับ อืม ๆ ๆ ชอบอะไรในความเป็นมายด์มากที่สุด สงกรานต์
ก็เขาเป็นคนที่ positive แล้วแบบ
ครับ
แบบเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะครับหรือว่า
อืม
ที่เขาชอบพูดกันว่าโลกสวย <laughs> แต่เขาไม่ไม่แต่โลกสวยมันจะฟังดูไม่ดีแต่ว่าเขาเป็น
มัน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 
อาๆ
คนแบบ
ๆ ๆ
อย่างเงี้ยแล้วแบบพอพอเราได้อยู่ในบรรยากาศอย่างนี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้มันก็ทำให้เราแบบไม่เครียดอะพี่นึกออกไหมครับใช่แล้วก็มันก็พอมันไม่เครียดปุ๊บมันก็ไปทำอะไรได้อีกเยอะ
ค่ะ อืม
<laughs> ใช่ครับพี่
เวลาเราไม่เครียด เราก็มีเวลาเอาไปทำเรื่องอื่นได้อีกเยอะ
อืม
ใช่ครับพี่
โอ้โฮ เออ นี่ ถ นี่ถือว่าเป็นคำดีนะ
อืมพี่เขาคำคมเยอะมากจริงๆเวลาเขาพูดอะไร
หลังจากนี้
<chuckles>
พี่เลง
ใช่ไหม เป็นยอดสุนทรภู่อีก หนึ่ง คน
ไม่ขนาด
ใช่พี่ต้องไป
ของวงการบันเทิงนะ
นั้น
แอบฟังคลิปเขาเวลาพี่การพากย์อะตลกตลก
หลังจากนี้วางแผนกันไว้ไกลสักแค่ไหนอะครับ?
ก็ไปเรื่อยๆครับพี่ก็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 ชัดเจนตอนนี้ก็มาทำอะไรด้วยกันละก็คือเขาเป็นคนชอบทำอะไรแบบพร้อมกันหลายๆอย่างเนี่ยครับพี่แบบจับนู่นจับนี่ทำนู่นทำนี่ทำนี่อะไรหมดผมก็บอก
อืม คว้าทุกโอกาส
ใช่แต่ผมบอกว่าเราต้องคัดด้วยเราพยายามดูว่าอันไหนที่มันมันมันมี
อา
potential แล้วเราก็ไปโฟกัสกับมันเลยมันก็เหมือนแบบอ่าเรื่องความสัมพันธ์นะพี่ก็คืออยากให้เราเราก็ผมก็อยากให้ทำอะไรให้มันเป็นจบเป็นทีละ
ครับ อืม
step ไปอย่างนี้
อา
เพราะทุกอย่างพอมันเป็น step แล้วเพราะเราผ่านไปแล้วเรารู้ไงพี่ถ้าเราทำทุกอย่างไปพร้อม
เออๆใช่ๆ ๆๆ
ๆ กันแล้ว แล้วถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันมันจะส่งผลถึงความสัมพันธ์ได้นึกออกไหมพี่
อือๆ ๆ
ก็คือเอาเรื่องเรื่องหลักเรื่องอนาคตให้มันแน่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันตรงนั้นใช่ใช่
ค่ะ อาสำหรับมายด์
สำหรับไมค์ไมค์ไมค์อยู่กับปัจจุบันเลยค่ะพี่เลพูดตรงๆเหมือนเหมือนจะโลกสวยอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
อืม
ความจริงความรู้สึกไมค์เลยคือไมค์ว่าไมค์ก็สามสิบสามนะคะไมค์เคยเป็นเด็กยี่สิบกว่าที่ก็คาดหวังว่าอยากแต่งงานอายุเท่านี้อยากมีครอบครัวแบบนั้นแบบนี้แต่พอถึงจุดนี้พูดตรงๆว่ามันเป็นการรู้สึกว่าเราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและไมค์เชื่อว่าอนาคตเมื่อมันถึงเวลาที่มันเหมาะสมทุกๆอย่างอ่ะมันจะเป็นไปตามของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเชื่อในในสิ่งนี้
อืม ค่ะ อืม อือๆ ๆ ค่ะ อืมๆ
มากๆ
ลองให้ สอง คนจินตนาการนะครับ เวลาหลับตาเราจะเห็นภาพงานแต่งงานอีก ใช้เวลาอีกสักมากน้อยสักแค่ไหนครับ
เฮ้ย
มีไหม มี มี มีภาพนั้นไหม มีไหมหลับตา?
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะส่งบัตรเชิญพี่เลคนแรกเลยนะโอเคไหมพี่
นี่ใส่ซองให้เต็มเลยนะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่